รถถัง M60A3 ถือเป็นหนึ่งในรถถังหลักที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์การทหารของสหรัฐอเมริกา แม้ว่าจะพัฒนาขึ้นตั้งแต่ช่วงสงครามเย็น แต่ในปี 2025 รถถังรุ่นนี้ยังคงปรากฏให้เห็นในการฝึกซ้อมทางทหาร การจัดแสดงและแม้กระทั่งในหน่วยกำลังสำรองของบางประเทศทั่วโลก ด้วยการออกแบบที่แข็งแกร่งโครงสร้างที่ทนทานและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ได้รับการอัปเกรดตลอดหลายทศวรรษ M60A3 ยังคงเป็นรถถังที่ได้รับความน่าเชื่อถือสูงในภารกิจที่หลากหลาย M60A3 ได้รับการปรับปรุงจากรุ่นก่อนหน้าโดยเน้นการเพิ่มประสิทธิภาพในการยิงและการควบคุมระบบต่างๆ รถถังรุ่นนี้ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร ซึ่งยังคงมีอานุภาพทำลายล้างสูง และด้วยระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลและกล้องเล็งภาพร้อนที่ติดตั้งในเวอร์ชัน A3 ทำให้สามารถทำการรบในสภาพแวดล้อมที่มีแสงน้อยหรือกลางคืนได้ดีกว่ารุ่นก่อน ความแม่นยำในการยิงและความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายในระยะไกลเป็นคุณสมบัติที่ทำให้ M60A3 ยังคงถูกใช้งานในหลายประเทศแม้จะผ่านมาหลายสิบปี ในปี 2025 แม้ว่าเทคโนโลยีของรถถังรุ่นใหม่อย่าง M1 Abrams หรือ Leopard 2 จะมีความทันสมัยมากกว่าแต่ M60A3 ก็ยังคงถูกนำมาใช้ในบางภารกิจที่ไม่จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีระดับสูง เช่นการลาดตระเวนพื้นที่ห่างไกลการฝึกยุทธวิธีในสนามและภารกิจรักษาความปลอดภัยภายในประเทศ นอกจากนี้ประเทศพันธมิตรบางแห่งยังคงใช้งานรถถังรุ่นนี้ในการเสริมกำลังเพื่อป้องกันการรุกรานในบางภูมิภาค การปรับปรุงล่าสุดในปี 2025 เน้นไปที่การเพิ่มความสามารถในการติดต่อสื่อสาร การเชื่อมต่อกับระบบควบคุมยุทโธปกรณ์ของกองทัพ และการติดตั้งเกราะเสริมแบบ Active เพื่อเพิ่มการป้องกันจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถัง นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบตรวจจับภัยคุกคามอัตโนมัติที่สามารถแจ้งเตือนลูกเรือเมื่อมีอาวุธพุ่งเข้าหา การปรับปรุงเหล่านี้ช่วยยืดอายุการใช้งานของ M60A3 ออกไปได้อีกหลายปี ลูกเรือของ M60A3 ประกอบด้วย 4 คนได้แก่ผู้บังคับการคนขับรถคนยิงปืนและผู้ช่วยยิงทุกคนต้องได้รับการฝึกอบรมเฉพาะด้านเพื่อใช้งานระบบที่ซับซ้อนภายในรถถัง ซึ่งรวมถึงการเรียนรู้วิธีใช้ระบบควบคุมการยิงแบบใหม่ การติดต่อสื่อสารระหว่างหน่วยและการปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยรบอื่นๆในสภาพแวดล้อมการรบที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ความเข้าใจในระบบต่างๆภายในรถถังยังเป็นสิ่งสำคัญในการบำรุงรักษาและซ่อมบำรุงเพื่อให้รถถังสามารถปฏิบัติงานได้อย่างต่อเนื่อง หลายประเทศในตะวันออกกลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และยุโรปตะวันออกยังคงเก็บรักษา M60A3 ไว้ในคลังยุทโธปกรณ์ของตนไม่เพียงเพราะความทนทานและต้นทุนการดูแลรักษาที่ต่ำกว่ารถถังรุ่นใหม่เท่านั้น แต่ยังรวมถึงความสามารถในการซ่อมแซมและหาอะไหล่ได้ง่าย ปัจจัยเหล่านี้ทำให้ M60A3 ยังคงเป็นที่นิยมในกลุ่มประเทศที่มีงบประมาณทางทหารจำกัด แต่ยังต้องการความแข็งแกร่งในการป้องกันประเทศ แม้ M60A3 จะเป็นรถถังที่มีอายุมากกว่า 60 ปีในปี 2025 แต่ด้วยการบำรุงรักษาและการปรับปรุงที่เหมาะสม รถถังรุ่นนี้ยังสามารถเป็นกำลังสำคัญในสนามรบระดับรอง เป็นตัวเลือกที่เชื่อถือได้และยังคงสะท้อนให้เห็นถึงยุคทองขององค์การพัฒนารถถังในศตวรรษที่ 20 อย่างแท้จริง